มีตัวดูสิ
วันนี้ก็พา
พาแมนด้า
มาดามมาเก็บผักบุ้งนะครับ
พาแมนด้ามา
มา มาดามตกตะลึงนะครับเจอป่าผักบุ้งมันเยอะมาก
มันเยอะมากเป็นแต่สวยๆอ่ะ
นางนางตกตะลึงนะครับ นางยืนงงในดงผักบุ้งพักใหญ่เลยครับโอ้
ลำใหญ่มาก
เออ
เอ้า
มัน
มันอยากจะกิน
มันมาไม่มันมันมันมาเรียกมันมาเรียกมันมาเรียกที่จะขอกินผักบุ้ง อันนี้ก็ อันนี้ก็คือแพะนะครับตัวแพะอยู่ข้างข้างป่าผักบุ้งนะครับนางอยากจะกินผักบุ้งนางมาเรียกครับเออนางมา เออ นางมาเรียกนะครับนางมาขอนะครับ เออเด็ดให้นาง เด็ดให้นางไป โอ้โห มาดามใจบุญนะครับโยนผักบุ้งไปให้แพะกินนะครับ
ดูสิลำเบลโลเลยเธอดูสิ
เออ เออ
ไอ้จะให้จะให้แพ้ได้จะไปกินวะ <laughs> มันลำใหญ่อ่ะดูสิหู
<laughs> อ้าวทั้งคนทั้งแพะนะครับ แย่งกันแย่งแย่งกันกินผักบุ้งฝรั่ง <laughs> มาดามใจบุญครับมาดามใจบุญ อ่ะพอยังพระคม
ไปพอแล้ว
ไปหาเก็บผักอื่นต่ออีก อ่านะครับเราก็จะไปเก็บผักชนิดอื่นอีกนะครับหลังจากที่เราได้ผักบุ้งฝรั่งกันเยอะพอสมควรนะครับอ่าไม่พอสมควรนะครับเต็มถุงแล้วนะครับ
ขนาดขนาดว่าพอขนาด
<laughs>
มึงรู้นี่ผักบุ้งจนเต็ม
อันนี้ก็เป็นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้นะครับ ลักษณะของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับใบมันกินได้นะครับใบสดกินได้หรือจะเอาไปลวกกินกับน้ำพริกก็ได้นะครับเป็นเมนู ที่คนไทยชอบอีกเมนูหนึ่งนะครับคือผักสดจิ้มน้ำพริกและดอกของมันนะครับเราก็สามารถเก็บเอาไปทำยาหม่องได้นะครับผม โอ้โหมันขึ้นเยอะมากครับ นี่มันยังไม่ออกดอกเต็มที่นะครับมันจะเป็นกอเล็กๆขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับ เต็มไปหมดเลยครับหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ครับ โอ้โหมันเยอะมาก มันเป็นป่าหญ้าเอ็นยืดตัวผู้เลย
เดี๋ยวฉันจะไปเอากอโน้นโอเคไหม
เออ
มาเก็บผักนะเก็บผักนี่ผักตำลึงนี่เห็นบ่นี่ผักตำลึงปลา นี่เห็นบ่นี่ตำลึง
อ่านะครับแล้วมาดามก็มาเจอผักอีกชนิดหนึ่งก็คือตำลึงนะครับ
เออนี่ตำลึงหญิงมาเบิ่งนั่ง
อ่า สำหรับตำลึง
ใต้เธอเธอดึงให้ฉันหน่อยนะ
สำหรับตำลึงเอ่อตำลึงฝรั่งนี้เราจะกินกันไม่กิน
อยู่อันสนามบินบ่รู้หน้านี่บ่นี่
เราจะกินกันไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีสาร ชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถทำให้เราท้องร่วงท้องเดินได้นะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่
ตำลึงงามงามน่ะ
ขึ้นอยู่เอ่อแต่ละบุคคลนะครับบางคนก็แพ้บางคนก็บางคนก็ไม่แพ้นะครับนี่ก็คือตำลึง
งามงามเนี่ย
เยอรมันนะครับตำลึงเยอรมันลักษณะก็คล้ายๆกับตำลึงบ้านเรานะครับเห็นไหมครับยอดอวบๆนั้นเลย
โอ้มันจะหย่อนงาม เพิ่งย่านน้ำเพิ่งย่านอันตำแย่
นะครับ อ่านะครับมาดามก็เก็บใหญ่เลยนะครับอ่ามาดามมาดาม
ฮะ
มาดามอแมนด้าหันหน้ามามองกล้องหน่อยเร็ว
เอ้ยอย่าถ่ายตูดนะ
<laughs> ถ่ายไปแล้ว <laughs> ส่วนพืชที่เห็นนี้ก็เป็นหมามุ้ยนะครับเป็นหมามุ้ยฝรั่งนะครับอย่าไปแตะต้องมาเลยนะครับถ้าคุณจะเก็บถ้าคุณจะเก็บเอาไปกินหรือเอาไปทำชานะครับคุณก็อย่าลืมใส่ถุงมือก่อนที่จะเด็ด ก่อนที่จะหักมันไปนะครับ มันกินได้นะครับมันถึงแม้ว่ามันจะมีพิษนะครับแต่มันก็กินได้นะครับ ฝรั่งจะไปทำสลัดนะครับแล้วก็เก็บเอาไปทำชาแต่คนไทยนี้ก็เห็นว่าเอาไปทำเป็นเมนู ใส่แกงแล้วก็เอาไปลวกจิ้มกินกับน้ำพริกได้เหมือนกันนะครับ หมามุ้ยนะครับ อ่านี่นะครับใบมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่มันจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับหมามุ้ยอีกสายพันธุ์หนึ่งอ่าสายพันธุ์นั้นจะไม่มีพิษนะครับ มันจะไม่มีพิษเหมือนไอ สายพันธุ์นี้นะครับ นี่นะครับ ครับที่เห็นนี้ก็คือผักติ้วนะครับผักติ้วเยอรมันนะครับ เสียดายนะครับมันออกดอกแล้วครับมันเป็นดอกสีแดงขึ้นมาแล้วครับถ้าเป็นต้นอ่อนๆอวบๆนี้เรา
ดอกมันกินได้เหรอคะคุณ
คิดว่าถ้าใบมันกินได้ต้นมันก็น่าจะกินได้
เอาเลยอย่างนี้เหรออย่างง่ายง่ายๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่าครับ อ่าเสียดายนะครับที่เราไม่ได้มาเจอต้นอ่อนๆของมันนะครับ
อ่าโอเค นี่นะคะมันจะเป็นเออมันจะเป็นอย่างนี้เอาเอาให้
นะครับ
ให้เขาดูเออเอาเอาใบมันให้เขาดูด้วยเออใบมันจะเป็นอย่างนี้เออ
อ่านี่นะครับนี่ อ่ากินได้ไม่ได้ก็ลองดูเย็นนี้นะครับ
อ่ะแต่แต่ลิ้นให้เขาดูหน่อยแต่นิดนึงแต่นิดนึงอืมเปรี้ยวไหม
อ่าแตะลิ้น อืมรสชาติเปรี้ยวๆนะครับคิดว่า
ขอขอขอชิมต้นหนึ่งสิทั้งนั้นนะอ่ะ
อ่าคิดว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นผักติ้วบ้านเราเอกที่มีรสชาติคล้ายๆกับบ้านเรา
เออเปรี้ยวจริงว่ะ
ใช่
เออเปรี้ยวจริง
คงจะถูกกันนะคงจะถูกต้องกันนะ
อืมเดี๋ยวก่อนถ้า
ไม่ผิดนะ
<laughs> ถ้าชักแงกๆลงก็สองคน
<laughs> ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็นะครับเอ่อก็คงจะไม่มีคลิปต่อไปแล้ว โอ้มันเยอะมากนะครับเสียดายที่มันออกดอกแล้วนะเนี่ยยอดยอดอ่อนแต่มันก็ยังอ่อนอยู่นะเนี่ย
อืม
เต็มไปหมดเลยครับ
เออ
อืมผักติ้วนะครับอ่าเก็บภาพหน่อยเก็บภาพหน่อย
เออ โอเคค่ะ
ภาพหน่อย
นี่นะคะปกติจะเป็นส่งประมาณนี้แหละค่ะคิดว่า
เอออีสานบ้านเราก็ได้
เออ ประมาณว่านะคะ
เออนี่นะครับโอ้ยยังมันยังมี
อืม เธอพอแล้วมั้งเอาไปชิมอ่ะ
โอเคนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าโอเคครับ
เดี๋ยวจะสอบถามชีวิตการเป็นอยู่ของมาดาม ที่นี่นะครับอ่ะพระพรมเอ่อบอกหน่อยสิว่าอ่าเดี๋ยวคุยไปด้วยเดินเดินไปด้วย
คุยอะไร
เป็นยังไงมั่งชีวิตมาดาม
คืออะไรอะไรคือมาดาม
หลังจากที่หลังจากที่มาอยู่เยอรมันได้เท่าไหร่สามสิบปีใช่ไหม
สามสิบสองแล้วมั้ง
สามสิบสองใช่ไหม
เออ
มันมีอะไรยังไงแบบดีไม่ดียังไง
เออที่เพิ่มขึ้นคือน้ำหนัก <laughs> นอกนั้นก็เหมือนเดิม
แล้วการอยู่การกินของเรา
ส่วนนี้ไงคะเห็นไหมคะมาเก็บตามป่าตามเขาไปกินอยู่นี่
เออไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้มีปัญหาต่อคนไทยเลยใช่ไหม
ไม่มี
ต่อให้ต่อให้ข้าวของจะแพงแต่พวกเราก็มีวิธีที่จะหาเสาะหาใช่ไหม
เออ อีไทย อีไทยกินทุกอย่าง
<laughs> ผักอันไหนที่เขาบอกว่ากินได้กินหมดใช่ไหม
กินหมดค่ะ
<laughs>
เออ
อันนี้เราก็จะปีนขึ้นตรงนั้นใช่ไหมเออ
นู้นตรงนู้นตรงข้างที่เราขึ้นตรงขึ้นง่ายกว่านะตรงนู้น
เออ นี่แหละครับชีวิตของเอ่อ
อุ้ยนี่นี่ไอ้นี่ของเราอยู่ตรงนี้
อ่าชีวิตคนไทยในต่างประเทศนะครับหรือว่าชีวิตคนไทยในยุโรปนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ
เห็นไหมคะที่เพิ่มขึ้นคือน้ำหนักค่ะอย่างอื่นคือยังเหมือนเดิม
อ่า นะครับ อ่าผักชนิดไหนที่เขาบอกว่ากินได้แล้วก็จะมาเสาะหาแล้วก็เก็บไปกินนะครับ คือ กินไม่ตายก็คือกินได้ใช่ไหมพี่ผม
กินกินแล้วไม่ตายคือกินได้ไง
คือ กินได้เลยนะครับเราไม่กลัวแล้วถ้ามี
อร่อยไม่อร่อยว่ากันอีกทีนึง
เออ ใช่ถ้ามีหน่วยกล้าตายบอกว่าไม่ตายคือเราต้องเสาะหามากินใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
<laughs>
หน่วยกล้าตายนี่คือ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าถูกใจยังไงหรือว่าไม่ดียังไงก็ฝากติชมมาด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม